กบสุวนันท์ฟาดกลับแซ่บๆหลังถูกโยงนางเอกในตำนานประกันตัวทอมทำเอาขาเผือกแทบนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวหลังจากที่เพจทนายดังได้ออกมาโพสต์ข้อความเมาว่าแฟนคลับถูกสาวหล่อคนสนิทนางเอกระดับตำนานหลอกลงทุนสูญเงินหลายล้านและนางเอกก็อ้างว่าเลิกยุ่งกับสาวทอมคนนี้ไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีหมายจับอีกคดีนางเอกในตำนานคนนี้ก็เลยประกันตัวทอมซะงั้นซึ่งอีกหนึ่งคำใบ้จากทนายที่บอกว่าคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมียก็เลยทำให้ชาวเน็ตหลายคนมีการคาดเดาไปที่นางเอกหลายคนรวมไปถึงนางเอกดังตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์ที่ติดลิสต์เข้ามาด้วยโดยล่าสุดกบสุวนันท์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพยิ้มอ่อนโพสต์ข้อความสั้นๆแต่ฟาดแซ่บๆด้วยข้อความว่า #ถูกคนแน่นะวิ #ยิ้มอ่อนแล้วหนึ่งและแฟนๆที่เห็นโพสต์นี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์เช่นคงจะคิดว่าคนที่เล่นละครกับพระเอกสอนในประเทศไทยมีแต่แม่กบละมั้งถึงได้พูดมั่วๆแบบนี้ฟ้องดีไหมติดตามน้องกบมาเข้า29 ปีนี้แล้วรักเงียบๆมาตลอดอ่านข่าวพาดพิงอักษรย่อคิดว่ามั่วมากแต่ไม่สบายใจแทนเลยค่ะรอน้องกบออกมาเห็นแบบนี้แล้วสบายใจแล้วค่ะ #ถูกคนแน่นะวิเทรนด์ทวิตต้องมาแล้วไหมฮ่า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 ฟ้องได้นะคะวิเดามาเป็นฉากๆเลยบางคนไม่ไหวจริงๆรู้ดีไปหมดฉันละกลัวสายตาและรอยยิ้มแบบในภาพมากเลยนะวิสายตาและรอยยิ้มแบบนี้ตัวใครตัวมันเตือนวิแล้วนะจบเนอะแม่ลงเองน่าจะผิดคนค่ะวิฮ่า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 ขำพี่กบมากขอขอบคุณภาพกบสุวนันท์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ